ค่ะวันนี้ก็จะไปเป็นแม่ค้าทุเรียนหนึ่งก็จะไปส่งออเดอร์ทุเรียนนะคะ ที่เขาสั่งมา ลูกใหญ่ๆภูใหญ่ๆนะคะ ส่งมาจากนครศรีธรรมราชนะคะอำเภอสิชลลูกใหญ่ๆเลยหมอนทองนะคะ อันนี้ มาจากฟาร์มมาจากสวน การขยันโฮมสเตย์เรานะคะ ส่งมาจากใต้เพิ่งจะมาถึงนะคะ อันนี้ส่งตามออเดอร์ลูกค้าที่สั่งนะคะ วันนี้ก็ตามไปเลยค่ะ ตามไปดูนะคะ ว่าเราไปส่งให้ลูกค้าที่ไหนบ้างนะคะ ก็ เยอะเลยนะคะ เนี่ย ก็ประมาณ 40 ลูกนะคะ ส่งมาจากใต้นะคะ ก็ประมาณ 9 กล่องนะคะ เนี่ย ส่งมาจากใต้ลูกสวยๆภูใหญ่ๆนะคะ สั่งมาจากนครเพิ่งจะมาถึงนะคะ ก็เดี๋ยวก็มาดูกันนะคะ ว่าเราไปส่งที่ไหนบ้างก็ประมาณ 9 ลังนะคะ เดี๋ยวเราไปแกะดูกันนะคะ ตามมาค่ะ
อ่ะ
ค่ะอันนี้ล็อตที่3นะคะ พนักงานลืมไปว่ามันมี2ล็อต <laughs> ล็อตที่3จัดไปเบาๆอีก3ลังนะคะ วันนี้ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
ติดอะไรบ้าง
อันนี้เดี๋ยวมันน่าจะมีอีกพรุ่งนี้ <laughs> เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ ดูกันนะคะ มาข้างในนี่เลยเข้ามาข้างในนี่เลยดิ ก็ตอนนี้มาเปิดดูกันนะคะว่าข้างใน ลูกจะสวยประมาณไหนนะคะ ก่อนที่จะไปถึงลูกค้าเราก็ต้องเช็คสินค้าก่อนนะคะ โอ้สวยมาก โอ้สวยสวยสวย โอ้โหนี่กล่องแรกนะคะ
อ๋อสวยมาก
กล่องแรกสวยมาก
ยกยกดู
โอ้โห สวยมากท่านผู้ชม
อืมโอเคสวยสวย
นี่ลูกนี้ยิ่งสวยเลยดูดิ สวยมากท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวก็เช็คสินค้าแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็จะไปส่งลูกค้าละ อ้าวมาดูลังที่2โอ้อันนี้ก็สวย
อืม
สวยมากค่ะท่านผู้ชม
สวยสวย
อันนี้ส่งมาจาก การขยันโฮมสเตย์นะคะ เนี่ยเรามีสวนของเราเองนะคะสวนทุเรียน แล้วก็มี โฮมสเตย์อยู่ที่อำเภอสิชลแล้วก็มีสวนทุเรียนด้วยแต่นี่ส่งมาจากการขยันโฮมสเตย์นะคะ แล้วลูกสวยๆทั้งนั้นเลยท่านผู้ชมคะ ลังนี้3ลูก ดูลังต่อไป โอ้ อันนี้ยิ่งสวย โอ้โห สวยมาก พ่อดูลูกนี้ดิ
อืม ไหนดู
สวยมาก โอ้โห แต่ละลูก เป็นทุเรียนคัดนะคะ เป็นทุเรียนคัด ก็อันนี้จะมาส่งลูกค้านะคะ ทุกลังทุกลังที่
มีเจ้าของแล้ว
เอามาส่งเนี่ยคือมีเจ้าของหมดแล้วนะคะลูกค้าจองหมดแล้วนะคะ เราก็เลยมาอัปเดตให้ดูนะคะ ว่าอันนี้ส่งมาจากสวน การขยันโฮมสเตย์ของเรานะคะ เนี่ย ลูกสวยๆ อันนี้อีก4ลูกนะคะ ท่านผู้ชมคะ โอ้ลูกทุเรียนคัดก็จะสวยประมาณนี้
ไหนเช็คดูลูกนี้สิลูกนี้เป็นไงมา
ลูกนี้สวย
เดี๋ยวระวังขั้วเขาขาดนะ ระวังขั้วจะหัก ระวัง
โอ้ อันนี้สวยใหญ่ โอ้ สวยมาก โอ้โห
โอ้สวยลูกสวยมากเลยนะเนี่ย ไม่มีที่ตินี่นะ
สวยสวย สวยมาก ยิ่งลูกนี้ยิ่งสวยเลยพ่อดูดิ
อืม
โอ้โหนะ
ลองยกดูดิ หมุนหมุนลูกนะ
สวยมากค่ะท่านผู้ชม
อืม
<laughs> ทุเรียนคัดนะคะ อันนี้กำลังจะเอาไปส่งให้ลูกค้า เพิ่งจะมาถึงนะคะ โอ้โห
ลูกใหญ่ มาก
ใหญ่มาก
นะ มัน
ก็จะพูใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ พูใหญ่ๆเม็ดใหญ่ๆพูใหญ่ๆ นี่สวย สวย อันนี้รังที่6เอามาต่อกันรังที่ 7นะคะ
ลังที่หกลังที่เจ็ด
ต่อกันรังที่7โอ้โห อันนี้ยิ่งสวยเลย อันนี้น่าจะสุกมั้งหนูว่าหอมๆ
อืมอันนี้สุกแล้วสุกแล้วอันนี้สุก
โอ้ อันนี้สุกแล้วนะคะเนี่ย
อันนี้สุกจริง
สุกแล้วอันนี้โอ้โห
อืม
สุดยอด สุกแล้วนะคะลูกนี้
ลูกนี้ลูก
โอ้พูใหญ่ๆ อันนี้ใครคนไหนชอบ กรอบนอกนุ่มในเนี่ยกินได้เลยลูกนี้ โอ้โห ลังที่6ที่7ลังที่8นะคะ ลังที่8ของเราโอ้โห
ที่แปดโอ้สวยทุกลูก
สวยสวย
อืม
โอ้ สวยทุกลูกเลยท่านผู้ชมค่ะ ไม่ได้โม้นะคะเนี่ยถ่ายให้ดูเลยนะคะแกะให้ดูถ่ายให้ดูใหม่ๆเลย สวยทุกลูกค่ะ อันนี้ก็น่าจะกินได้แล้วนะคะวันนี้ อันนี้ลังที่เท่าไหร่แล้วป่ะ6 7 8ลังที่9นะคะต่อไปนี้ลังที่9
นี้ก็ยังสวย
ยังสวยเลย โอ้โหนี่กำลังกินเลยนะคะเนี่ย
อันนี้ ไปส่งลูกค้ากินได้เลย
ไปส่งลูกค้ากินได้เลย
อันนี้ก็เหมือนกันนะ
เนี่ยโอ้โห ดูพูใหญ่ๆท่านผู้ชมคะ พูใหญ่ๆเลยก็ลำดับลูกค้า เตรียมเอาไปส่งลูกค้ากันนะคะ
ลูก ยิ่ง ชุดที่มา
ลูกน่ารักน่ารักให้กับเลด
ฮะ
เลด
น่ารักนะ
ของเฮียบุญตัน2 ลูก ลูกละ3 โลกว่า2 ลูก
ลูกละ3 โลกว่า
ต้นเดียวเนี่ยพี่เจี๊ยบ ต้นนี้แหละเขาเองนี่แหละ
นี้สองพอดี น่าจะสุก
นี่ยังไม่สุก
นี่ยังไม่เท่าไหร่ แต่ตัวนู้นนะ
นี่สุกแล้ว มากหมดฟันมากลูกค้ามาเอาถึงบ้านเลยค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวปิดไว้นะ
นี่ จากสวนขยันโฮมสเตย์นะคะ
เวลาพี่จะกินนี่ก็แกะเอาแกะได้เลยนะ
นี่สวยมาก นี่ลูกค้ามาเอาถึงบ้านเลย
แกะได้ทุกภูเลย
ค่ะค่ะโอเคค่ะ
ค่ะตอนนี้ก็กำลังจะลำเลียงของ
โอ้สวยสวย
เจอละเจอบ้านลูกค้าละ ถึงแล้ว บ้านลูกค้า
บ้าน
บ้านลูกค้า
โอ้
ส่งทุเรียนลูกค้าแล้วนะคะ
ลูกใหญ่นะ
ครับกำลังรับ ว้าว สวยเลย
สวยไหม
สวยนะ
เนื้อดีมาก
มากสวยมาก
คัดทุเรียนคัดส่งทุเรียนให้ลูกค้าค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวงั้นเอาไปให้ฮะ
600 600
600
โอนตัง
ก็ผม
โอนให้พี่ก็ได้
50
มนฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะ
โอเคค่ะ ช่องอะไรคะ
ขยันเที่ยวชาแนล
ขยันเที่ยว Channel
จ้าเนี่ยหลานสาวหลานสาว เอาความอร่อยมาส่งให้หลานสาว
มา
สวยไหมล่ะหลานสาวเนี่ยอร่อย
ไม่เป็นไร พอมาแบ่งๆกันกิน
นี่กี่โลคะพี่
เนื้อมันนี่รับประกันเลยน้องมน
นะ โอ้ยลูกนา
ไอ้แกะแล้ว
หมอน
แกะ
ถ่ายรูป
ทอง
ใช่ แกะใส่ตู้เย็นไว้มันไอ้ต้นเนี้ยนะมันชื่อทองเอก มันจะสีเหลืองอะไรเลยแบบโอ้โห
อืม
เดี๋ยวถ่ายรูปส่งให้ดูด้วยนะ
มันน่ากินมาก
โอเค
นี่
ค่ะเดี๋ยว
โอเค ไป
ต้องให้คนข้างบน
ส่งมอบความอร่อยโอเค
เดี๋ยวไม่
แกะ
ค่ะค่ะ
พอดีลูกค้ามันรอดตกร้อยเลยไง100 ลูกอ่ะ
ส่งทุเรียนให้ลูกค้าเสร็จก็ปอกให้ลูกค้าด้วยนะคะ <laughs> บริการเต็มที่ นี่ ป้าเขาเคยป้าหนูเขาเคยไปพักที่การขยันโฮมสเตย์นะคะไปพักที่การขยันโฮมสเตย์เราก็เป็นลูกค้าประจำ นี่
เอานี่ลูกค้านี่เจ้าของทัวร์เนี่ย
นี่เจ้าของทัวร์ที่จัดไปนะคะที่การขยันโฮมสเตย์วันนี้ก็เลยเอา ทุเรียนพันธุ์ทองเอกนะคะมาให้เขาชิมดูว่าอร่อยไหมนะคะก็ นี่ลูกใหญ่ๆนะคะ <laughs> แจกความอร่อยนะคะ
ใหญ่ๆเลยสวย
นี่แจกความอร่อย ลูกใหญ่มาก ค่ะ นี่ ปอกให้ลูกค้าด้วยนะคะนี่มือปอก
มือปอก
ทุเรียนให้ลูกค้าด้วยนะคะ นี่
เดี๋ยวป้าจะเอาโทรศัพท์
อันนี้ทำไมแก่
เนี่ย18 นาฬิกา
ปอกทุเรียนให้ลูกค้านะคะ
อืม
ถ่ายรูป
เนี่ย
สวยๆ
นะ ส่งให้เขาแกะเองเลย
แน่น อย่าลืมเอาทุเรียนกวนหนูไปชิมล่ะ ทุเรียนกวนหนูอ่ะ โอ้ยเหลืองๆเลย
โอ้ โอ้สวยสวยมากสวยสวย
ดู
ระวังจะร่วงเลย
โอ้ โอ้โหเหลืองอ่อยเลย อันนี้ไม่ได้บ่มยานะพี่สุกธรรมชาติ
ถ้าบ่มยารู้แล้ว
ค่ะ
บ่มยาก็รู้
บ่มยา
ขั้วเน่า
10 โมงอะนะ เอาเบอร์โทรป้าไว้โทร
ป้า
หนู
มาบอกเพราะว่า
มีแต่แบตหนูหมด
พอเขา เอาขึ้นรถปั๊บเนี่ยนะ เราจะรู้ทันทีเลยว่ามันจะมาถึงกี่โมง้นะ
โอ ย เน้นๆพี่น้องขา นี่
มาถ้าสะดวกมืดมาได้ก็มา
ครับ
เขามาทำงานมืดไง
อ๋อ
เขามา2 ทุ่ม
ครับครับ
แต่ไม่เป็นไรมาแล้วโทรบอก
ที่ ไปส่งทุเรียนให้ลูกค้านะคะตั้งแต่เที่ยงนะคะตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะเหลือลูกนี้ไว้กินนะคะ เพราะว่า ส่งให้ลูกค้าหมดเดี๋ยวตัวเองจะไม่ได้กินก็เก็บไว้ลูกนึงเอาไว้นะคะขยันเที่ยวของเราก็
หลังจากที่ไปส่งทุเรียนเสร็จแล้วนะคะ ก็ หมดแล้วนะคะแป๊บเดียวตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ติดตาม ขยันเที่ยวชาแนลของเรานะคะก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะคะกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะหรือคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามหรือกดไลค์ก็กดได้นะคะก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ เข้ามารับ ชมนะคะช่องขยันเที่ยวชาแนลของเราก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบาย